สวัสดีอีกครั้งครับวันนี้พบกับ TopTravel อีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งอยู่ฟาร์มปลาน้ำจืด ที่ชัยภูมิเดินทางมาหาพันธุ์ปลาเพื่อที่จะ เอาไปปล่อยที่บ่อสวนโชคชัยของเราเองเราก็จะเอาปลานิลนะครับปลานิลหมันแล้วก็ปลานิลธรรมดาเพื่อที่จะไปลงบ่อที่สวนโชคชัยของเราซึ่งตอนนี้เรากำลังสูบน้ำเข้าสู่บ่ออยู่เนื่องจากมันแห้งจนไม่เหลืออะไรเลยแต่ตอนนี้น้ำเต็มหมดแล้วเราไปดูกันเลย
สวยงามสวยงาม
ปลานี่บ่แม่นมันบ่
มัน ซุ่มนี่มัน
ปลานิ่นเลย อันนี้มันเลย
ซุ่มว่ามันอยู่ใต้แม่น
มันนี่จักบาทนี่
มันตัวละบาท
ตัวละบาท
แม่นกระแถมคือเก้าแถมในถุงโลด
เอาเท่าไหร่นี่
คันบ่มันเด้
ขันบ่มันก็ตักบัวเอาบัวเอา
เออเอา
นี่ ฝนกำลังติดตกอีกแล้วครับนี่ฝนมาอีกแล้วโอ้ยน้ำก็มากฝนก็มา นี่ครับ ปลานิ่นหน่อย มันหน่อยมันไดบ่นี่ หน่อย
บ่น้อย
เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
งามอยู่
โอ้ อันนี้มูตัวหน่อยซ้ำนี่เลยเนาะ
ครับ
อันนี้ปลานิ่นเนาะนี่เนาะ
ปลานิลธรรมดาครับ
ปลานิ่นธรรมดา
ปลานิลหมันอยู่โคก
โอ้ ครับ ราคาอยู่
ที่บ้านฝนตกบ่ครับ
โอ้ตกครับตกมือคืนก็ตกเฟิ่มลงมา
อ๋ออันนี้เอาพออยากได้ตัวใหญ่ไปปล่อยก่อนซื่อๆดอกมันน่ะจะเอา
อ๋อตัวนี้
มันเป็นปลาแพซุ่มน่ะแต่ว่ากันแนวใหญ่กันได้น่ะ
อ๋อ จะแพ้เร็ววะครับ
มันก็แพอยู่มันแนวใหญ่แนวกินละดา เป็นแนวเป็นน้ำแนว
โอ้
อยู่
โอ้หลายตัวอยู่เลยนะ
จ้าหลาย
หลายเติบ มากันได้ครับแหม่มพันธุ์ปลาจำหน่ายพันธุ์น้ำจืดทุกชนิดนี่นะครับ
เนี่ยเรารู้แต่ไปเพิ่นเอาเขา
ดูบรรยากาศฟาร์ม
ไปวัดมายังให้ลูก
เนื้อปลา
นี่ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
ของเรา นี่ เจ้าของสวน หลังจากนี้เราได้พันธุ์ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปปล่อยปลาพร้อมๆกันที่สวนโชคชัยผมเองนะครับ บ่อเต็มๆน้ำเต็มๆไปด้วยกัน กำลังเดินทางไป สวนแบบทุลักทุเล <laughs> กำลัง เดินทางครับผม ถึงแล้วครับเถียงนาของเฮา นี่
หัวไหลหัวไหลหัวไหล
<laughs> นี่แหละปลา 5,000 ตัว ปลา 5,000 ตัว นี่ เมื่อก่อนนี้
เริ่มใส่หมวกแล้ว
ประมาณ1 เดือนที่แล้วนี่แห้งไม่เหลือน้ำแม้แต่หยดเดียวนะครับก็จะมีต้นไม้ขึ้น นี่ดู นี่ มีต้นไม้ขึ้นกลางน้ำ โอ้ยล่วงแล้ว
ไป
โอเค
ตัวหาไป
สูบน้ำเข้าบ่อ จนเต็มแบบนี้เลยแล้ววันนี้ก็จะได้ปล่อยปลากันนะครับ ไปดูทางน้ำเข้ากันหน่อย นี่ สูบมาจากฝั่งนู้น อุ๊ยล่วง นี่ครับ แล้วก็เข้าไปบ่อนี้อุ๊บ นี่ไง นี่ไหลไปนี่
อยากให้หน้าลาย
เดี๋ยว
โอ้น้ำพุ่นมันล้น <laughs> ล้นไปให้หน้า เนี่ย
นี่ครับสภาพหลังสูบน้ำ เข้าบ่อ
การปล่อยปลาเนี่ยบ่
สวนโชคชัย
บ่ปลาหยังมาทัน
ต้องแกะ อันนี้ปลาเลยคุณ
มา
บ่
เป็นการปล่อยปลา
มีปลา
ปลายังเนี่ยพ่อ
ปลานิลหมัน
ปลานิลหมัน
มันมีปลาน่ะหลายเห็นบ่มันมีไอ้ผักบุ้งมีหยังหลายล่ะเนี่ย
ไป
ไปยังไง
เร็วเร็วเด้อ
เขาดึงสิแม่นบ่เนี่ย
ดึงหมุนดึงหมุน
มันสมุนเลยอ๋อคือบ่เห็นบ่ได้ล่ะ
อันนี้ปลาในโอปลาตะเพียนนี่ปลาตะเพียน
เอาแม่เอา ปล่อยดูปล่อยดู
พูดละพูดละพูดละ ใส่มันไหลลงไหมล่ะ
ปลาตะเพียน
พูดละพูดละมันไหลลงเห็นเปล่า
ไหนลงมาเทไปเบิด เทลงน้ำไม่เทใส่ดินนะ
ตักนี่เอา ของปลานิลหมัน
ปลานิลหมันตัวเนี้ยเอาตัวออก
บอกว่าดูปลานิลหมันตัวใหญ่ เนี่ย
โอ้ เออเอา
ไปไงไงไง
<laughs> สิเดี๋ยวมากินมาดิ
ปลา
ไปดู
โอ้ยปลาโอ้ยปลา เห็นมันเลยเห็นตัวปลา
โอ้โจเอาใส่มันสั้นให้มันลงไปน้ำได้ไหม
เออเทียบใส่น้ำเลย
เออ
แมน
สิว่าเทียบใส่
แต่ไม่เห็นปลาซื่อๆดอก
เออเอาพ่อ
ปอดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
4,000 ตัว 5,000 ตัวเออ5,000 ตัว 5,000 ตัว
โอ้4,000 5,000พุ่นเลย
ใครจะมาเยี่ยมชมสวนโชคชัยก็ เชิญช่วงมกรานะครับ นี่
แม่
ได้กินปลาได้กิน ผลไม้
ตกปลา
ละมุด
คุณนะ
กำลังปล่อยปลา
เอ้ามันบ่ตายหรอก
ครับ กำลังปล่อยร่วมกับ คุณแม่ คุณผู้ปัจจิมโชคชัย
บอกทำมากระทะยกเลย
เดี๋ยวมากระทะยกวัด
กำลัง บ่อนี้เมื่อเดือนที่แล้วไม่มีน้ำเลยนะครับ
เนี่ยดึงขึ้นมาก็ปล่อย
พอดีมีพายุ เข้ามาก็ทำให้ มีน้ำเข้ามาเต็มบ่อ
ขุดมาจากปีแล้วขุดมาจากปีแล้วบ่อเนี่ย
พอ บ่อนี้ขุดมาประมาณ 20 ปีนะครับคว
เขาไปสัก
ความลึก
ามลึกประมาณ4 เมตร กว้างประมาณ3
กว้าง
ไร่พื้นที่ โดยสระประมาณ3 ไร่นะครับ
เป็นยังมันคาถายกวัดเจอ บอกวิดีโอกันเลย นะครับสำหรับคลิปวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนกับการปล่อยปลาของสวนโชคชัยแล้วครับนี่ เห็นไหมพ่อนี่ ชื่นใจชื่นใจเห็นน้ำแล้วชื่นใจนะครับจาก แห้งมาประมาณ3 เดือนแล้วก็ครั้งนี้ก็นี่มีน้ำเต็มแล้วก็ปล่อยปลานะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe คลิปนี้ก็ด้วยครับแม่ครับแล้วก็พ่อนะครับแล้วก็ฝากคลิปหน้าต่อไปด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ ครับผม